สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู ด้วงอายุ 40 วันนะครับ ซึ่งเป็นด้วงที่ผมจะคัดขายนะครับผม ก็วันนี้เราจะมา คัดด้วงไปขายนะครับ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 กะละมังนะครับผม เดี๋ยวเรามาคัดกันเลยครับทุกคน เราจะคัดเอาเฉพาะตัวที่ มันใหญ่ๆนะครับ ตัวไหนที่มันเล็กเราก็ จะเอาไป ขุนต่อนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันโตกว่านี้นะครับผม เพราะว่าจะสังเกตเห็นได้ว่าด้วงอ่อนก็ยังมีนะครับ เนี่ยอย่างนี้ก็เขาเรียกว่า ด้วงอ่อนนะครับเพิ่งจะลอกคราบนะครับเนี่ย มันเพิ่งจะลอกคราบเสร็จ เห็นไหมครับ มันจะมีสีขาวๆอยู่ข้างๆด้วย อันนี้คือเราจะ ขุนต่อนะครับ เนี่ยถ้าอย่างนี้ผมจะคัดขายนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับ นี่เลย เนี่ย โอเคครับ ถือว่าใช้ได้รุ่นนี้คัดขายเลย เนี่ย เราจะพยายามเน้นตัวใหญ่ๆนะครับ เนี่ยฮะ เหลืองก่ำเลย พร้อมที่จะเข้าฝักแล้วครับรุ่นนี้ ถือว่าใช้ได้เลยเนี่ย เอาละครับผมแล้วนี่ก็คือไซส์ที่เราจะคัดไปขายจากกะละมังแรกนะครับ ผมจะคัดเฉพาะไซส์ที่ใหญ่ๆนะครับ อันนี้คือกะละมังแรกนะครับ คัดได้ประมาณขนาดนี้นะครับ ส่วนตัวที่มัน เล็กอยู่ก็ เราก็จะเลี้ยงต่อในกะละมังเดิมนะครับ ก็จะเก็บขายไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็มาดูกะละมังที่2กันนะครับ นี่เลย นี่ตัวเล็กนิดเดียวเองเหลืองอร่ามแล้วนะครับเนี่ย พร้อมที่จะเข้าฝักแล้วนะ เนี่ย เหลืองแบบ แบบแก่มากครับ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่นะครับ เนี่ย ก็ไปเลี้ยงไปเข้าฝักนะครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ที่เห็นดำๆนี้นะครับ เป็น อ้อยนะครับ เป็นอ้อยสดที่ผมสับผสมกับ เปลือกมันล้างนะครับ เอามาให้ด้วงกินนะครับ กินดีมากเลย นี่ด้วง ไซส์ไม่ใหญ่เลยนะดูนะ ตัวเนี้ยใช้ได้ แต่ตัวเนี้ยไม่ได้เลยเนี่ย เนี่ยฮะ แก่มีแต่ตัวแก่ๆนะครับเนี่ย ตัวที่พร้อมจะเข้าฝักทั้งนั้นเลย แต่ตัวเขาไม่ใหญ่น่าจะเป็นที่อาหารผมด้วยแหละ ผมไม่ได้ผสม อาหารหมูให้ด้วงนะครับช่วงที่เขาอายุ30วันนะครับ พออายุ30วันผมก็จะเติมอาหารรอบ3นะครับผม แล้วก็ไม่ได้ผสมอาหารหมูให้นะครับมันก็เลยอาจจะไม่โตก็ได้นะ นี่ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับแต่สังเกตดูแล้วมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่มีอาหารหมูเนาะ เนี่ยอย่างนี้ก็จะคัดขายเลยแล้วกันครับ แล้วก็กลิ่นไม่เหม็นด้วยนะครับ เวลาใส่อ้อยเข้าไปนี่ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับ กลิ่นนี้จะมีกลิ่นของอ้อย หรือเรียกง่ายๆก็คือหอมนั่นเองนะครับผม เหมือนด้วงยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคครับ อย่างเงี้ยโอเคใช้ได้เลย อย่างเงี้ยยังอ่อนอยู่เลยเนี่ยยังอ่อนเหมือนลอกคราบเพิ่งเสร็จเนี่ย เหลืองเลย สังเกตดู2ตัวเนี่ยต่างกันมากนะครับดูนะครับ ตัวนี้จะขาวตัวนี้จะเหลือง เนี่ยตัวนี้คือแก่แล้วนะครับ พร้อมที่จะเข้าฝักตัวนี้ โอเคครับผ่านไป2กะละมังแล้วนะครับ นี่2กะละมังนะครับ น้ำหนักก็น่าจะได้เกือบโลนะขนาดนี้ เพราะว่าตัวไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับดูจากนิ้วโป้งผมได้นะ ถือว่าโอเคนะครับ2กะละมังครับ ส่วน ที่เหลือนี่ก็ยังเล็กอยู่นะครับยังอ่อนนะเนาะยังไม่ได้ไซส์ที่เราต้องการนะครับเนี่ย ยังอ่อนอยู่เลย ยังไม่เหลืองยังไม่พร้อมที่จะเข้าฝักอ่ะ ก็เลี้ยงต่อนะครับผมเดี๋ยวไปดูกะละมังที่3มันครับ นี่เลยครับกะละมังที่3นะครับเหมือนจะมีบางตัวเพิ่งจะลอกคราบนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะหัวสีขาวเลย หัวเขาจะสีขาวนะครับถ้าเขาลอกคราบนะ นี่คือลอกคราบเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ตัวหัวจะขาวๆอย่างเงี้ย ก็ถ้าด้วงเขาจะโตขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะลอกคราบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนี่เหลืองอลามเลยเห็นไหม โอ้พร้อมเข้าฝัก เนี่ยพร้อมเข้าฝัก นะครับ เพราะว่าด้วงเนี่ยมันจะโตไล่กันนะครับผม นี่ครับ นะครับ โอ้ เหลืองๆทั้งนั้นเลย ยกเว้นตัวนี้ <laughs> ตัวนี้คือลอกคราบเพิ่งเสร็จ แต่ตัวนี้ เหลืองอลาม ด้วงแทบจะไม่ตายเลยนะครับ ดูกัดกันดิ นี่มันกัดกันนี่ทุกคนดำปีเลยข้างๆมันกัดกัน ผมก็จะขายด้วยแล้วก็เอาไว้ทำกับข้าวที่บ้านด้วยนะครับ ผมก็จะทอดกรอบทอดกระเทียมนะครับผมทอดสมุนไพรอย่างเงี้ยนะครับ เลี้ยงเองขายเองกินเองนะครับผม นี่เห็นไหม เหลืองสวยมากเลย เนี่ย ถือว่าโอเค ก็คือผมเหมือนเดิมนะครับคือผมไม่ได้ใส่หัวอาหารเหมือนเดิมครับ พอด้วงอายุ30วันผมก็เติมอาหาร แค่เปลือกมันล้าง แล้วก็อ้อยนะครับ อ้อยสด อ้อยสดนี่อยู่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับเห็นไหมครับ ที่อยู่ข้างกำแพงนะครับ จะเป็นต้นอ้อยนะครับ ต้นอ้อยที่ เจ้าของที่เขาไม่ได้ตัดนะครับเพราะว่ามันติดกับ ข้างกำแพงของเรานะครับ เพราะว่าเขาจะตัดเฉพาะ ชุดที่มันเลยกำแพงไปนะครับคือเขาจะไฟเผาก่อนนะครับเขาค่อยตัดแต่ว่าพอมันใกล้กำแพงบ้านเราเนี่ยเขาจะไม่ตัดนะมันก็เลยขึ้นผมก็เลย เราเลี้ยงด้วงพอดีก็เลยลองเอามาให้ด้วงกินหน่อย ก็ถือว่าโอเคครับดูนะ เนี่ยกินดีมากเลยเอาอ้อยให้กิน เนี่ยเห็นไหมครับ กลิ่นหอมด้วยทุกคน ลองดูนะครับใครเลี้ยงด้วงนะครับ ช่วงที่เขาอายุ25วันขึ้นไปเนี่ยลองผสมอาหารกับอ้อยนะครับ ให้ดีหน่อยก็ผสมอาหารหมูเข้าไปด้วยก็ดีนะครับผม ด้วงก็จะได้โต กว่านี้นะครับถ้าไม่ผสมอาหารก็อาจจะได้ไซส์แบบผมนี่แหละ ตัวเล็กอะแต่แก่ เนี่ย 35 วัน 40 วันได้ขนาดนี้ก็โอเคนะครับ เข้าฝัก ได้สบายแบบนี้ เอาละครับผมหลังจากที่เราคัดได้3กะละมังเนาะตอนนี้ผมก็คัดยาวทีเดียวจนถึงกะละมังสุดท้ายนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้อัดคลิปต่อเนื่องนะครับเพราะว่า ต้องใช้2มือนะครับในการคัด อีกมือนึงก็ถ่ายไปมันก็ทำงานไม่ค่อยสะดวกนะครับอันนี้ก็เป็นด้วงที่ คัดมาแล้วนะครับเอาเฉพาะไซส์ที่เราคิดว่ามันโตเต็มที่ครับนะมันแก่แล้วก็พร้อมที่จะเข้าฝักนะ จากนั้นครับเราจะให้ด้วงที่เราคัดเสร็จนะครับที่เราจะขายพรุ่งนี้นะครับ กินนี่นะครับผมนี่เลย เนื้อมะพร้าวนะครับนี่เลย ก็ผมก็ปั่นเอาไว้นะครับเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะครับ แล้วก็ค่อยคัดด้วงที่พร้อมจะขายนะครับ เนี่ยพร้อมที่จะขายพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ ให้กินนะครับ1คืนนะครับผม เนี่ยครับ ใส่ลงไปเลย นี่นะครับ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวครับเขาก็จะลงไปแล้ว ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเนื้อมะพร้าว เพราะว่าพรุ่งนี้เช้ามันก็จะเสียแล้วนะครับผม ด้วงมันก็จะกัดกิน พอถึงพรุ่งนี้เช้ามันก็จะเริ่มที่จะเสียแล้วนะครับมันเป็น เนื้อมะพร้าวกะทินะครับผม เนี่ยครับ ประมาณขนาดนี้ครับผม ก็พรุ่งนี้ผมก็จะจับขายเลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำกระมังฟักให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ